สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนอันเป็นที่รักของเกดนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อเรื่อง เราควรจะเคลือบเงาผมหลังจากที่ทำสีเลยดีไหม ก็คือว่าเวลาเราทำสีให้ลูกค้าเสร็จ เราจะเชียร์ เราจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเคลือบเงาผม ในวันนั้นเลยได้ไหม จากประสบการณ์จริงนะคะ ได้นะคะ เคลือบเงาผมเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร เราสามารถแนะนำลูกค้าได้ หลังจากที่ลูกค้าเขาทำสีเสร็จแล้วนะคะ ถ้าลูกค้า เขาอยากจะเคลือบเงาผมหลังจากทำสีเลยก็ทำได้ เพราะมันมีข้อดีตรงที่ว่า สีผมของเรามันจะเงาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สีผมติดทนนะคะ สีผมติดทน ทำให้ผมของเราที่ชี้ฟูหรือผมไม่เงาแห้งเนี่ย ก็จะช่วยผมเราตรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็เงา ผมสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่ายิ่งเราใช้สีที่เราซื้อตามท้องตลาดที่ถูกๆนะคะ สีพวกนี้มันสีมันชัดก็จริงแต่มันจะไม่เงา เวลาเรามองไปมันจะดูเป็นสีแบบแห้งๆกร้านๆ แต่ถ้าเราเคลือบเงาทับลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย สีมันจะติดทนแล้วก็เงาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เกล็ดผมแล้วก็ปิด เนาะ นี่คือข้อดีของการเคลือบเงาผมหลังจากการที่เราทำสีผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาทำสีผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนแต่เขา ผมเขาไม่เงาเขาอยากเพิ่มความเงาแต่เขาไม่อยากจะทำสีผม เรา ก็ใช้เคลือบเงาให้กับลูกค้าได้ สีตรงนั้นก็จะโดดเด่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ผมก็จะเงา อันนี้ก็เป็นการดูแลบำรุงเส้นผมได้อีกทางเลือกหนึ่ง ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้นะคะ เคลือบเงาผมที่ดีมีคุณภาพ เวลาเราทำสีถาวรครั้งต่อไปนะคะ จะต้องไม่ปิดกั้น อย่าลืมนะคะว่าเคลือบเงานะคะ เคลือบเงาเนี่ย ถ้าเราใช้แบรนด์ที่ไม่มีคุณภาพ มันจะไปปิดกั้นสีผมที่เราจะทำครั้งต่อไป สีมันจะไม่เข้าไปในเกล็ดผมชั้นในเรานะคะ มันจะทำให้สีผมไม่สม่ำเสมอ มันก็คือจะด่างนั่นเอง มีโอกาสด่างนะคะ มีโอกาสด่าง ฉะนั้นแล้วนะคะ เคลือบเงาผมที่ดี เราจะต้อง เลือกแบรนด์ที่มันไม่ปิดกั้นสีผมถาวร อย่างวันนี้เกดได้นำแบรนด์ที่ เกดใช้ให้ลูกค้านะคะ เกดก็จะเลือกใช้เป็น L'Oreal รุ่นนี้นะคะ เนี่ยรุ่นไดอาเขาเรียกนะคะอ่ะให้ดูนะคะ รุ่นไดอา รุ่นนี้ เป็นเคลือบเงาผมนะคะ เป็นเคลือบเงาผม ผสมน้ำนมนะคะผสมน้ำนม เนี่ยหนึ่งชุดเนี่ย ผสมเข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ1 ต่อ 1หลังจากที่ลูกค้าทำสีเสร็จเคลือบไปเลย แต่ว่าวิธีการทำต้องเป่าผมให้แห้งก่อนนะคะ เป่าผมให้แห้งสนิทเลยแล้วเราก็ ใช้ไดอานี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วทิ้งไว้ 20 นาที โดยไม่ต้องอบทิ้งไว้ธรรมดานี่แหละ 20 นาที แล้วเราก็มาล้างออกนะคะ ล้างเราก็ ไม่ต้องสระล้างธรรมดานะคะ ล้างธรรมดาก็ได้ แล้วก็เอาไปไดแค่นั้นเองนะคะ อันเนี้ยไม่ปิดกั้น เคมีที่จะทำครั้งต่อไป นะคะ ถ้าจะเลือกเคลือบเงานะคะ หรือว่าเคลือบสีอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าเขาจะต้องการไม่อยากทำสีถาวรแต่ต้องการเคลือบสีอย่างเงี้ย ให้เลือกแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพ เลือกแบรนด์ที่ไม่ปิดกั้นสี เพราะว่าถ้าเราซื้อถูกๆ เคลือบเงาเคลือบสีอะไรตามท้องตลาดเนี่ย เวลาเรา ไปทำสีครั้งต่อไปนะคะ มันจะด่าง มันจะด่างแบบมีโอกาสด่างเยอะเลยแหละ เกดเคยทำให้ลูกค้าไป เคลือบสีมานะคะ เคลือบสีมาเวลาเราลงสีเนี่ย สีมันจะด่าง เพราะว่าเวลามันเข้าไปในเกล็ดผมเนี่ยนะคะ มันเข้าไปโดยที่มันไม่สม่ำเสมอนะคะ บางช่วงด่าง บางช่วงติดอะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเกดขอ แนะนำนะคะ ให้เลือกแบรนด์ที่ดีนะคะ แบรนด์ที่เขานำเข้าอ่ะ นะ มันจะไม่ปิดกั้นเคมีที่เราจะทำต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็อยากจะนำมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆร่วมสายอาชีพเดียวกันนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ ต้องการที่จะซื้อมาทำเองก็ได้นะ ถ้าเป็นเคลือบเงาของ L'Oreal นะคะ อันนี้หาซื้อได้ ตามร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์ทำเองที่บ้านง่ายๆเองได้นะคะ เคลือบเงาของ L'Oreal นะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาท นะคะ 200 กว่าบาท รวมน้ำนมเนี่ยนะคะ 200 กว่าบาท ไม่ถึง 300 นะคะ ถ้าเท่าที่เกดจำได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยทำนะคะ ลองแนะนำให้ลูกค้าทำดูนะคะ ผมเงามากนะ เงาแล้วก็เกิดความตรงด้วย ลูกค้าคิดว่าถ้าเกิดได้ลองใช้1ครั้งแล้วเขาจะชอบนะคะ ต้องชอบมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอฝากสำหรับคนที่นะคะ ยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยแนะนำลูกค้า ยังไม่เคย ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเคลือบเงาเคลือบสีนะคะ ก็ลอง ฟังคลิปของเกดดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูที่ร้านของเรานะคะ สำหรับวันนี้เกดก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามเกดนะคะ มีคุณค่ามากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามเกดขอบคุณมากๆนะคะ เรา เกื้อหนุนเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องมาแอบแฝงทั้งสิ้นนะคะ เวลาที่เราดูคลิปหรือว่าดู ใครต่อใครที่เขาแชร์นะคะ ทุกคนเนี่ยให้คิดว่า คลิปนั้นสิ่งนั้นนะคะ คือ เพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ คือคุรุคือคนที่เขามาให้ความรู้เรานะคะ เรา ฟังด้วยการวางเฉยอย่ามีอคติ ฟังแบบสบายๆนะคะ ไม่มีคลิปไหนไม่มี คนไหนที่จะมาถูกใจเรา 100% นะคะ ฉะนั้นแล้วเวลาเราฟังใครก็ตาม ที่มันโดนจิตโดนใจเรานะคะ เราก็ ฟังด้วยความ เขาเรียกว่าฟังด้วยความแบบสบายๆ ไม่ต้องมี อคติอะไรนะคะ ไม่ชอบเราก็แค่กดผ่าน เราก็ไม่ต้องไปคิดลบหรือว่า ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันทำให้จิตใจเรานะคะ ให้มันมีพลังลบๆนะคะ ให้คิดบวกไว้เยอะๆนะคะ เกดเชื่อเกดเถอะค่ะว่าการที่เรานะคะ คิดบวก คิดสร้างสรรค์ เติมพลังบวกๆเข้าไปในจิตเราเนี่ย มันจะดีต่อตัวเรา ดีแน่นอน 100% นะคะ ในอนาคต แล้วก็ในทุกๆวันนะคะ เพราะเมื่อจิตของเรานะคะ มันได้รับพลังงานที่มันมีพลังงานสร้างสรรค์พลังบวกเข้าไปในทุกวันเนี่ย เราจะเกิด ปัญญานะคะ สุขภาพจิตเราเนี่ย มันจะทำให้สมองของเราปลอดโปร่งเนาะ เพราะจิตจะทำงานร่วมกับสมองของเรา ความคิดของเรานะคะ ฉะนั้นแล้วเกดขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคน มีความสุขนะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ธุรกิจรุ่งเรืองสุขภาพนะคะ ก็แข็งแรง เงินหลั่งไหลเข้าทุกช่องทาง ทำไมเกดต้องพูดคำนี้ เพราะว่าเราทำธุรกิจ เราทำธุรกิจส่วนตัวเราค้าขาย เราต้องพูดคำนี้ทุกวัน ขอให้เงินหลั่งไหลเข้าทุกช่องทางทั่วทุกสารทิศ ขอให้ร้านของเราได้เจอแต่คนที่ใช่ งานที่ใช่ สิ่งของที่ใช่ เข้ามา ร้านของเราในทุกๆวัน ตลอดไปนะคะ สิ่งไหนดีคิดเอา สิ่งไหนดีพูดเอา สิ่งไหนดีทำเอานะคะ ทุกอย่างมีแต่เราเป็นคนได้ทั้งนั้นนะคะนะ ตัวเราต้องเริ่มก่อน ก่อนที่สิ่งรอบข้าง สิ่งข้างนอกที่จะเข้ามาหาเรา เราต้องเป็นคนเริ่มมันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย